สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถคันใหม่มาแนะนำอีกเช่นเคย คันนี้เป็นยี่ห้อ โตโยต้า ไมตี้เอ็กซ์ หัวเดี่ยวนะคะ รถปี 2539 หรือปี 1996 เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นขวัญใจหนุ่มดอยเลยนะคะ มาดูสีสันรอบคันกันค่ะ คันนี้เป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ สีสันสวยงามเลยค่ะ มีทำมาบ้างแล้วบางส่วนบางๆนะคะ พร้อมคอกสูงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้พร้อมบรรทุกเลยค่ะ ล้อได้เป็นล้อกระทะทั้ง4เส้นนะคะ ยางดีทั้ง4เส้นเลยค่ะ ช่วงล่างแห้งๆนะคะ ขับขี่ดีค่ะคันนี้ ขับขี่ไม่มีวอกแวกเลยนะคะ คัสซีสวยงามไม่ผุไม่ดามนะคะ อันนี้เป็นภาพหลังกระบะมีแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลอนกระบะสวยงามนะคะ ลอนกระบะไม่มีผุค่ะ อันนี้เป็นภาพคัสซีนะคะ สวยๆเลยค่ะ ช่วงล่างแห้งๆนะคะ พร้อมยางอะไหล่ให้ด้วยค่ะ ดอกยางยังลึกเลยนะคะ พร้อมบรรทุกกันเลย มาดูภายในกันต่อนะคะ แผงประตูสวยงามนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังค่ะ เบาะไม่มีขาดค่ะ ภายในสวยสะอาดเลยนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ คอนโซลสวยงามนะคะ คอนโซลไม่มีแตกหักนะคะ เบาะไม่มีขาด เรือนไมล์ขึ้นครบไฟติดครบทุกดวงนะคะ ภาพหลังเบาะก็สวยงามนะคะ ไม่มีผุค่ะ รถรอบคันไม่มีผุเลยนะคะ มาดูห้องเครื่องกันต่อค่ะ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซลนะคะ คันนี้พวงมาลัยธรรมดา ห้องเครื่องสะอาดเลยค่ะ เดินทางไกลสบายแน่นอน น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ มุมแก้มต่างๆเดิมๆนะคะ ตะเข็บเดิมๆ สติกเกอร์ก็ยังมีอยู่นะคะ เครื่องเดินนิ่งมากๆนะคะ คันนี้ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ไว้ใช้บรรทุกของนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ไมตี้เอ็กซ์ หัวเดี่ยวของเรา ภาษีพรบคันนี้ปี 2569 เลยค่ะ ใช้กันอีกยาวนะคะ เอกสารรถพร้อมโอนนะคะ เป็นชุดโอนลอยค่ะ เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ 79,000 บาท ราคายังสามารถต่อรองได้นะคะ โทรสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะที่เบอร์ 0805009870 ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ